สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่พา ช่างเบลครับช่างเบล มาทำแอร์ครับ มาซื้ออะไรแอร์ยี่ทำแอร์กีตา ซื้ออะไรแอร์ครับคอมแอร์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ราคาคอมแอร์ลูกนี้ครับนี่ ลูกเล็ก ๆ ของผมนี่ราคาจะเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี เนาะ นี่ก็มารถตู้ครับนี่ มารถตู้ มารถตู้ของเรา ซื้ออะไรครับรถใช้งานครับ โอ้มาเจอฮิโน่สมอครับนี่ ช่างอะไรนี่ ช่างโมด ช่างโมดวาล์วสปริงโตเหมือนกันครับคันนี้โอ้ สุดยอดเลยช่างช่างโมดนี่ สุดไม่สุดผมยังไม่รู้นะเพราะว่าผมยังไม่เคยใช้บริการเลย อ๋อ เป็นงี้ป่ะ ดูฮิโน่ครับสมอครับคันนี้ สมอแต่เครื่องอะไร เครื่องเหมือนเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยเลย โอ้ เอช โอ เจ็ด ซี เหมือนกันครับนี่ คัสซีนอกนะครับคัสซีนอก เอช โอ เจ็ด ซี ครับสมอสมอตัวนี้ส่วนมากจะมาเป็น เอช โอ เจ็ด ซี เยอะนะครับ เจ โอ จะเห็นเห็นน้อยมากครับ นี่กระบะเขา กระบะเล็กครับ กระบะ ไม่เล็กนะครับ กระบะคือสเปคของบ้านเราครับนี่ กระบะสเปคบ้านเราสวยครับนี่ทรงสวยเลย บอกเลยว่าทรงสวยมากครับ ชอบครับ ตรงนี้แหละ ผมชอบเลย สเปคนี้ใช้ได้คัสซี คัสซีนอก แน่นอนครับคันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ เอฟ ดี ครับ เอฟ ดี อันนี้ก็ซีนอกแน่นอนครับโอ้เครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี ครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ทรงกระบะเล็กดีครับ ทรงนี้ก็เจ๋วเหมือนกันนะครับ จำจำเลย นะ สวยงามครับ ดูแหนบก็อู้แหนบก็ดีเด้ แหนบหนาเลยมั้ง นี่นี่ โอ้แหนบหนาดิครับ เออ เข้าท่าเว้ย ใช้ได้นี่หว่า สวยงามครับ ตอนนี้ก็รอคอมแอร์อยู่นะครับ มายัง ไหน นี่ครับมาแล้วครับลูกใหม่ แท้ป่ะ
เนี่ย
แท้เลยใช่ไหมนี่
ครับผม เดี๋ยวหมุนนี่ดูไหมเบอร์สิบไหม ในอันดูไหม
ไม่รู้เหรอ แท้ครับลูกนี้ แท้ไม่แท้ เอฟ ซี ดูให้หน่อยนะครับนี่ เขาบอกว่าแท้ครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องคอมแอร์เท่าไหร่นะครับ นี่ แท้ไหมโค้ดนี้ ดี เอส เจ็ด เอช หนึ่งห้า นี่ก็จะเป็นคอมเก่าเรา คอมเก่าเราก็ สิบสอง ไม่ไหวครับอากาศมันร้อนครับแอร์ พังบ่อยครับ
มีอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลยนะครับ
ครับอันนี้เท่าไหร่นะพี่
อันนี้อยู่ที่เจ็ดพันเก้าครับถ้าเป็นถ้าเป็นของแท้
นี่อ๋อเจ็ดเก้า นี่แหละ
อันนี้สี่ร้อยกว่าบาทครับ
ครับ เอ่อเจ็ดพันเก้าครับ เอฟ ซี เจ็ดพันเก้าครับ โอ้โห ราคานี้ เขาแทบสุดครับ <laughs> ราคาคอมแอร์นี่เจ็ดพันเก้า <laughs> เขาแทบสุดเลย
ไปช่างไปไหนอะช่าง อะไรไปซ่อมเองเหรอไอ้ไอ้รื้อเองเลยเหรอ เองเลย
ตอนนั้นเราซื้อห้าพันห้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ลูกเก่าอ่ะ
กองเทียม
นั่นแหละ ของเกตพอใช้อันนั้นอันเทียมมันสามพันกว่าไม่ใช่วะ นั่นแหละ
ลูกลูกโรคเลย
คันเก่าผมซื้อลูกละห้าพันห้านะครับอันนี้เอาของแท้ไปเลยครับคันนี้ แต่ถ้าแท้แท้ศูนย์นี่สามหมื่นกว่านะครับผมถามราคามาแล้ว
แท้ศูนย์
เอาอุดเอาเดี๋ยวเราเอาอุดลูกเดิมไป นั่นแหละเวลาเราไปนู่นกัน เดี๋ยวช่างกำลังลองครับ มันมีน้ำมันนะมั้ง โยกมาวะหรือมันติดถุงบ่ มันติดถุงหรือเปล่า มันไม่มีน้ำมันหรือเปล่า
มีมาแล้ว
ช่างกำลังลองครับ มันมีน้ำมันหรือเปล่า อืม มันน่าจะดีมั้ง ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยดูด้วยนะครับ เจ็ดพันเก้าครับ อันนี้ราคาช่างนะครับ ถ้าราคาลูกค้าน่าจะ ตอนนั้นเราถามเก้าพันเนาะ เก้าพัน
เก้าพันพร้อมติดตั้งเบอร์
อืม ราคาเฉพาะคอมนะครับ แปดพัน เอฟ ซี ใครว่า ใครว่าแอร์ทำหมดไปเยอะ ผมไม่เชื่อครับ บอกเลยว่าผมไม่เชื่อ เพราะผมลองมาแล้วครับ หมดเยอะครับ ทำแอร์นี่ โอ้ทำแอร์วันนี้ทำงานวันนี้นี่ค่าแอร์ยังไม่ได้เลยครับ เพิ่งตักได้แค่แปดสิบเที่ยวเอง ไม่ไหว มากับ คนขับรถตู้ครับนี่ สบายสบายครับ
แค่คนขับรถ
ร้านอะไร ที่นี่สุรินทร์นะครับที่นี่
มีแต่คนเดียว เขาก็อยากมาอยู่คนเขาว่า
โอ้ รอบนี้น่าจะหมดไปหมื่นกว่าครับ เอฟ ซี เบาๆครับ
คนเดียวที่แบบ
เอ้า เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ แขนอ่อนแล้วครับ ขาอ่อนเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่ามันจะเย็นแค่ไหนครับ สวัสดีครับ